หก ปีมาแล้วนะคะ ที่มนขายกาแฟนี่ Original ปนันชิตา Coffee ขายแบบขายดีขายถล่มทลายมาก ๆ เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ออกสูตรใหม่มาอีก สอง สูตร เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะ ตัวกาแฟ เอ็กซ์ แอนด์ เอส เพิ่มความเข้มข้นของกาแฟ และก็ลดความหวานลงนะคะ ส่วนกาแฟ Double S นะคะ เพิ่มคอลลาเจนเพิ่มขึ้นมาทำให้คนกินปวดข้อปวดเข่าคือหาย แล้วหน้าใสเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ สต็อกด้านหลังของมนต้องบอกว่าขายดีมากๆ เติมแล้วเติมอีกก็คือไม่เคยพอเลยนะคะ ส่วนตัวมันเองนี่มนลดน้ำหนักจากกาแฟของปนันชิตาคอฟฟี่นะคะ จาก เจ็ดสิบสอง ลดเหลือเพียง ห้าสิบสาม ลดลงไปทั้งหมด สิบเก้า กิโลค่ะ ดูนะคะนี่เลยหุ่นปัจจุบันของมนนะคะ ซึ่งแต่ก่อนตัวหมีมากตัวหนามาก ลดเท่าไหร่ก็ไม่ลง เพราะฉะนั้นมนอยากจะบอกว่ากาแฟปนันชิตาคอฟฟี่ตอบโจทย์คนที่อยากลดความอ้วนแบบไม่ใช้ยา คนที่อยากลดความอ้วนแบบปลอดภัยนะคะ ด้วยความที่มีแค่ หกสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้น คุมหิวอิ่มนานลดทานจุกจิก ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์และไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ทุกคนสามารถเลือกทานตามรสชาติที่ชื่นชอบได้เลยนะคะ